จะเป็นยังไงเมื่อหมาขี้กลัวทั้งสองตัวต้องมาเจอกัน ไขปริศนาสุดลึกลับในเมืองนอร์แวร์ต้องเผชิญหน้ากับปีศาจสุดน่ากลัวอย่างจักจั่นเมื่อจู่ๆสกูปปี้ดูได้ยินเสียงปริศนา และเขาก็ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ได้วิ่งเข้ามาในเมืองลับแลอย่างโนแวร์และเจอกับคอเลตที่เป็นอาการนั้นเหมือนกัน สวัสดีครับชาวมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MuTun Channel และตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ผมจะนำมา remaster ใหม่ รับรองว่าฉายแรงกว่าเดิมแน่นอน และเรื่องราวทั้งหมดนั้นจะเป็นยังไงเอาละครับเตรียมตัวรับชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะมาอยู่แก๊งขบวนการไขปริศนา ที่ตอนนี้ก็ได้จับคนร้ายได้ไปอีกหนึ่งคน ซึ่งในระหว่างที่ velma กำลังอธิบายเหตุผลและแรงจูงใจ จู่ๆสกูปปี้ดูก็ได้มีอาการแปลกๆ ไม่สามารถคุมตัวเองได้แช็คกี้เห็นเพื่อนท่าไม่ดีก็เลยถามว่านี่มึงเป็นอะไร แต่ยังไม่ทันจะได้คำตอบเลย ตอนนั้นสกูปปี้ดูก็ได้วิ่งไปไหนตอนไหนแล้วก็ไม่รู้ และในเมื่อนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมาก พวกเหล่าแก๊งก็เลยปล่อยคนร้ายและรีบตามสกูปปี้ดูไป ไอ้โจรปล้นธนาคารนี่ถึงกับบอกว่าหวานหมูเลยสิงี้ทำเรื่องชั่วๆมาก็ไม่ติดคุกดีจริงๆ ทางฝั่งสกูปปี้ดูก็ได้วิ่งเข้ามาในเมืองที่ชื่อว่าโนแวร์ เป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องสิ่งเหนือธรรมชาติ พวกผีปีศาจอะไรอย่างงี้เป็นต้น และพอวิ่งเข้ามาเรื่อยๆก็ได้เจอกับบ้านหลังหนึ่ง เป็นบ้านที่เรารู้สึกคุ้นเคยเป็นอย่างดี บ้านที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย บ้านที่มีกันและกันอยู่แค่สองคนกับหมาอีกหนึ่งตัว โดยตอนนั้นคอเรตก็ได้มีอาการแบบเดียวกับสกูปปี้ดู เขาไม่สามารถควบคุมร่างกายของตัวเองได้ แถมยังได้ยินเสียงแปลกๆเข้ามาในหัวตลอดเวลา อุทิศที่ดูทีวีอยู่ก็เลยรำคาญ ใส่หน้ากากผีหลอกแม่งเลย คอเรตที่กลัวมากก็เลยวิ่งหนีออกมาที่นอกบ้าน และประจวบเหมาะกับเวลานั้นเขาก็ได้เจอกับสกูปปี้ดู ทั้งสองคนไม่ได้รู้เป็นหมาเหมือนกัน สกูปปี้ดูก็เลยถามว่านายได้ยินเสียงแปลกๆเข้ามาในหัวเหมือนกันไหม คอเรตก็พยักหน้าตอบบอกว่าได้ดีได้ดี ฉันได้ยินจนหลอนหูไปหมดเลยเนี่ย และในจังหวะนั้นก็ได้มีปีศาจจักจั่นโผล่มา และมันก็ไม่ได้มาแค่ตัวเดียวเรียกได้ว่ามาเป็นฝูง ตอนแรกเคอร์เลตและสกูปปี้ดูก็ได้ช่วยกันต่อสู้กับพวกมัน แต่เหมือนว่าจำนวนตัวพวกนี้มันจะเยอะมาก พวกเขาก็เลยต้านทานต่อไปไม่ไหวแล้ว แต่ในจังหวะที่ทั้งสองคนนั้นกำลังถอดใจ พวกเพื่อนๆก็ได้ขับรถ Mystery Machine มาช่วยพวกเขา เฟรดก็ได้ขับรถไล่ชนพวกจักจั่นจนไม่เหลือสักตัว และเมื่อแช็กกี้ได้เจอสกูปปี้ดูเขาก็ดีใจมาก ฉันคิดว่านายจะเป็นอะไรไปซะแล้ว นายทำให้ฉันหวาดกลัวหวาดระแวงหวาดหวั่นไปซะทุกอย่าง ซึ่งผมก็รู้สึกแบบเดียวกับแช็กกี้นะครับตอนนี้ พอ YouTube มันจ้องจะกระดุยผมอยู่ ทุกคนก็ได้ทำความรู้จักกัน สกูปปี้ดูก็ได้บอกคอเลตว่านี่เพื่อนฉันนะ พอเสร็จสรรพเรียบร้อยตอนนั้นมาเรียวก็ได้โผล่มา ชีก็ดีใจนะที่เคอร์เลตมีเพื่อนมาหา ก็เลยชวนทุกคนเข้ามากินข้าวด้วยกันก่อน พอเข้ามาในบ้านอูทิสก็ได้ออกอาการเลยนะครับว่านี่เมอร์เรียวเธอจะพาพวกเด็กเวรพวกนี้เข้ามาทำไม ดูซิมันบังทีวีของฉันแล้ว พวกแขกหน้าโง่แกทำให้ฉันดูแย่ เคอร์เลตก็บอกเพื่อนๆว่าอย่าไปสนใจแก่นี่เลย เขาก็เลยพาเพื่อนๆเข้ามาในครัว โดยวันนี้เมอร์เรียวก็ได้ทำคุกกี้กับทุกคนกิน และในระหว่างที่เธอนั้นกำลังล้างจานท่อระบายน้ำที่ใช้อยู่ก็เกิดตันขึ้นมา เมอร์เรียวก็เลยใช้คอเรตให้มาจัดการกับมันให้หน่อย ซึ่งทางสกูปปี้ดูก็ได้เข้ามาช่วยด้วยนะครับ แค่ท่อน้ำตันนี่มันจะยากแค่ไหนกันเชียว และพอเอามือลงเข้าไปก็ได้เจอกับขนเจ้าปัญหา ในนี้มันก็ไม่ใช่แค่ขนธรรมดา แต่มันคือปีศาจขน คอเรตและสกูปปี้ดูก็ได้ช่วยกันจัดการกับมัน จนสุดท้ายก็สามารถยัดมันกลับที่เดิมลงไปได้ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้มาหาแช็กกี้ แต่ว่าตอนนั้นคอเรตก็ได้เห็นกับอะไรบางอย่าง ก็เลยทำท่าทำทางเตือนให้ระวังตัว แต่แช็กกี้ก็ไม่เข้าใจนะครับ คิดว่ามันทำท่าอะไร จนกระทั่งมีปีศาจจักจั่นโผล่มาด้านหลังเขา แช็กกี้ที่ได้เห็นอาการ panic ก็กำเริบขึ้นมา เมอร์เรียวก็เลยรีบใช้ไม้กวาดเข้ามาช่วย จนสุดท้ายก็สามารถไล่มันออกไปได้ velma ก็สงสัยว่าจักจั่นตัวนั้นมันสายพันธุ์อะไร เธอไม่เคยเห็นจักจั่นตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย แต่นี้ก็ได้บอกว่านี่อาจจะเป็นจักจั่นสายพันธุ์ใหม่ size elephant มีขายแถวเซเว่นบิ๊กซีโลตัสถมเถไป ตอนนี้ velma ก็เริ่มรู้ตัวแล้วว่าสกูปี้ดูและคอลเลตนั้นมีบางอย่างผิดปกติ พวกเขาอาจได้ยินเสียงที่มนุษย์ไม่สามารถได้ยิน เพราะคนปกติจะสามารถได้ยินเสียงมากสุดแค่ สามสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์เท่านั้น แต่กลับกันถ้าเป็นหมาจะสามารถได้ยินมากสุดถึง หกสิบสี่ กิโลเฮิรตซ์เลย มาเรียที่ได้ฟังก็ชื่นชม velma นะว่าหนูเป็นเด็กที่เก่งมากๆ ต่อมาก็เหมือนว่าตอนนั้นจะมีคนมาเคาะประตู และพอแดบนี้เปิดไปดูก็ได้พบกับจดหมายใบหนึ่ง มันเป็นคำเชิญจากนายกเทศมนตรี ให้ทุกคนมาร่วมโต๊ะทานอาหารที่บ้านของเขา และที่สำคัญคือสามารถพาสัตว์เลี้ยงมาได้ด้วย เมื่อพูดถึงปาร์ตี้แช็คกี้ก็รู้สึก happy เลยนะ เพราะอยู่ที่นี่ได้กินแต่คุกกี้ จนหน้านี้จะเป็นดินน้ำมันอยู่แล้ว ซึ่งทาง velma เองก็เห็นด้วยนะว่าเราควรไปที่นั่น บางทีนายกอาจจะให้เบาะแสที่เป็นประโยชน์กับพวกเราก็ได้ แต่ถึงแม้ทุกคนจะยอมไป อูทิสมันก็ไม่ยอมนั่งรถของใครไปเด็ดขาด ซึ่งคอเลตและสกูปปี้ดูก็ต้องนั่งกระบะซิ่งไปกับอูทิสในระหว่างทางก็ได้มีปีศาจจักจั่นเข้ามาโจมตี จนทำให้รถนั้นตกหน้าผาไป โชคยังดีที่พวกอูทีสนั้นสามารถรอดมาได้ เขาก็เลยไม่พอใจนะครับไอ้พวกเด็กโง่แกทำให้ฉันดูแย่ ไม่นานนะพวกเขาก็ได้มาถึงที่บ้านของนายกเทศมนตรี และชายที่ออกมาต้อนรับคนนี้ก็จะมีชื่อว่ากอรอนแดมซี่ เขาก็ได้พาทุกคนไปรอที่ห้องรับแขกของบ้าน เฟรดก็ได้บอกกับทุกคนว่าที่นี่มันมีอะไรแปลกๆ และพูดยังไม่ทันขาดคำพวกเก้าอี้ที่อยู่ภายในห้อง ก็ได้เกิดมีชีวิตขึ้นมาไล่ล่าพวกเขา ทุกคนก็เลยช่วยกันทำทุกวิถีทางต่อสู้กับพวกมัน ในจังหวะนั้นนายกก็ได้เปิดประตูเข้ามาช่วยทุกคน เขาบอกว่าบ้านนี้ชอบเกิดเรื่องอะไรแปลกๆ เพราะฉะนั้นโปรดอยู่ด้วยความระมัดระวังตัว แบบนี้ก็ได้ถามกับนายกว่านี่คุณเชิญพวกเรามาทำไมเหรอคะ แต่ตัวนายกก็จำไม่ได้นะครับว่าไปส่งบัตรเชิญให้ใครมาตอนไหน แต่ไหนๆพวกคุณก็มากันแล้ว ก็อยู่รับประทานอาหารด้วยกันก่อนก็ไม่เสียหายอะไร นายกก็เลยสั่งให้พ่อบ้านแรมซี่ไปจัดเตรียมอาหารให้กับทุกคน ซึ่งพออุทิศได้เห็นก็รู้สึกไม่พอใจนี่กูมาตั้งไกลได้กินแค่ขนมปังก้อนเดียว แถมขนมปังไม่ก็แข็งอย่างกับก้อนหิน อารมณ์ถ้าเป็นลุยเจียก็จะด่าประมาณนี้นะครับ ถ้าจะแข็งขนาดนี้เอาไว้ปาหัวโพงเหรอ ทาง velma ก็ได้ถามกับนายก ว่าคุณพอจะรู้จักพวกสัตว์ประหลาดจักจั่นอย่างนี้ไหม แต่นายกก็ได้บอกว่าที่นี่ก็มีแมลงหลายชนิดนะฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ที่เมืองนอร์เวย์มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นมากมาย เพราะฉะนั้นทำตัวให้ชินซะจะได้อยู่ได้ แต่ถึงอย่างนั้น velma ก็คิดว่าเรื่องนี้มันแปลกมากๆ เธอเองก็อ่านหนังสือมาเยอะเหมือนกัน ศึกษาประวัติศาสตร์ของโลกมาก็มากมาย เดินทางไปก็ตั้งหลายประเทศ แต่ไม่เคยได้ยินเมืองที่ชื่อว่าโนแวร์มาก่อนเลย ซึ่งขนาดทางมอเรลเองก็ยังแปลกใจอยู่เหมือนกัน เธออยู่เมืองนี้มาก็ตั้งนานนมแล้ว แต่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเมืองแห่งนี้มีนายกเทศมนตรีด้วย ทางนายกก็ได้บอกกับ velma ว่าเขาเองก็ไม่ได้รู้ข้อมูลอะไรมาก แต่ที่บ้านหลังนี้มีห้องหนังสืออยู่ เพราะฉะนั้นก็ลองไปหาข้อมูลที่นั่นดู เผื่อบางทีอาจจะมีเบาะแสอะไรบางอย่างที่เธอต้องการ ซึ่งเฟรด velma เดฟนี่มอเรลก็ได้ไปด้วยกัน ส่วนทางพวกอุทิศและแช็กกี้ พวกนี้ก็ได้พากันเข้าไปในห้องครัวเพื่อหาอะไรกิน ซึ่งพวกเขาก็ได้จัดหาอาหารมากินอย่างสร้างสรรค์ แต่ตอนนั้นอุทิศก็เหมือนว่าจะเบื่อแล้ว เขาก็เลยขอตัวกลับไปนั่งดูทีวีที่บ้าน และในระหว่างที่ทั้งสามคนนั้นกำลังอยู่ในห้องครัว พวกเขาก็ได้เปิดประตูไปเจอกับนางพญาจักจั่น มันมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่าตัวอื่นมากๆ และมันมาทำอะไรที่บ้านหลังนี้ ทั้งสามคนที่กลัวมากก็เลยพากันวิ่งหนีออกจากห้องครัว นายกที่ได้ยินเสียงโวยวายก็เลยเข้ามาถามพวกนายโอเคไหม แต่ในจังหวะนั้นตัวนายกเองก็ได้ถูกนางพญาจับตัวไป จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาทางฝั่งพวก velma ที่ตอนนั้นก็ได้เผลอมาเจอกับห้องลับเข้าและพวกเขาก็ได้เจอกับต้นตอที่ทำให้พวกสกูปปี้ดูได้ยินเสียงแปลกๆโดยเสียงนั้นมันก็เหมือนว่าจะเป็นเสียงควบคุมที่ถูกเซตระบบไว้ให้โทรไปหาผู้มีอันจะกินเพื่อที่จะขโมยเงินทองพวกเขามาเก็บเอาไว้และจังหวะนั้นพวกแช็กกี้ก็ได้ล่วงมาเหมือนกันและทุกคนก็ได้รู้ว่าภายในถ้ำแห่งนี้มันมีอะไรแปลกๆมีพลังงานอะไรบางอย่างสร้างแรงโน้มถ่วงให้พวกเขาสามารถลอยตัวได้มาเรียก็ได้บอกว่าที่บ้านของเธอมีคอมพิวเตอร์อยู่เครื่องหนึ่งพวกเราลองกลับไปหาข้อมูลที่นั่นดูไหมซึ่งในระหว่างที่ทุกคนนั้นกำลังคุยกันก็ได้มีปีศาจจักจั่นจ้องมองมาทางพวกเขาอยู่ด้วยจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาทางอูทีสที่ตอนนี้ก็ได้กลับมาถึงบ้านแล้วและก็เหมือนไม่รู้ไปโชคดีอะไรมาพวกคนมีอันจะกินก็ได้เอาเงินมาเสิร์ฟให้เขาถึงหน้าบ้านและเหมือนว่าก็ไม่ได้มีแค่คนสองคนมากันเป็นสิบจนตอนนี้เขากลายเป็นมหาเศรษฐีแล้วก็ว่าได้ทางฝั่งพวกมอเรียลหลังจากที่หาทางออกจากถ้ำกันมาได้แล้วพวกเขาก็ได้พากันเดินลัดทุ่งกลับบ้านแต่ในจังหวะที่กำลังเดินผ่านไร่ข้าวโพดหนึ่งไปนางพญาจักจั่นก็ได้โผล่มาไล่ล่าพวกเขาเจอนางพญาตัวเดียวยังพอทนแต่เจอลูกกระจอกหลายตัวขอพอเลยพวกเฟดมอเรียลเดฟนี่อะไรก็ได้ถูกจับตัวไป velma ก็ได้บอกกับแช็กกี้ว่าบ้านของคอเรตจะต้องเป็นศูนย์กลางของพวกมันแน่นอนเพราะยิ่งพวกเราเข้าใกล้มากเท่าไหร่พวกนี้ก็จะยิ่งโผล่มามากขึ้นเรื่อยๆในระหว่างที่ velma กำลังอธิบายทุกอย่างให้แช็กกี้ฟังจังหวะนั้นปีศาจจักจั่นก็ได้เข้ามาจับตัวเธอไป velma ก็เลยทิ้งแท็บเล็ตของเธอให้แช็กกี้เก็บเอาไว้พร้อมกับบอกว่าอยู่ที่พวกนายแล้วที่จะสามารถช่วยทุกคนเอาไว้ได้ตอนนี้เคอร์เรตและสกูปปี้ดูก็กลัวเป็นอย่างมากแต่แช็กกี้จากตอนแรกที่เขาเป็นคนที่ขี้กลัวเขาก็ได้เตือนสติเพื่อนทั้งสองคนว่าตามตรรกะที่แท้จริงแล้วว่าพวกเราอาจไม่ใช่คนที่ขี้กลัวก็ได้อะไรคือข้อแตกต่างระหว่างความกล้าและความกลัวความกล้าไม่ใช่ว่าจะไร้ความกลัวและความกล้าที่แท้จริงก็คือการเผชิญหน้ากับความกลัวแช็กกี้ก็ได้พูดปลุกใจเพื่อนว่าถึงเวลาพวกเราจะต้องลงมือแล้วฉันจะกลัวนั่นคือตัวตนของฉันแต่ฉันจะมีความกล้ามาอยู่ต่อหน้าความกลัวพอพูดเสร็จแช็กกี้ก็ได้ถูกปีศาจจักจั่นจับไปอีกคนตอนนี้เหลือแค่สกูปปี้ดูและคอเลตเท่านั้นที่อาจจะเป็นความหวังของมนุษยชาติคอเลตก็ได้พาสกูปปี้ดูมาที่บ้านของตัวเองและใช้แท็บเล็ตของ velma ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์โดยมันก็ได้บอกว่าบ้านไร่ของอูทิสนั้นที่จริงมันตั้งอยู่บนศูนย์กลางของหลุมอุกกาบาตซึ่งก็เป็นอุกกาบาตลูกเดียวกันกับที่ทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์แถมอุกกาบาตลูกนั้นยังเต็มไปด้วยความอันตรายเพราะมันอาจจะมีสสารมืดที่ตกค้างอยู่เมื่อทั้งสองคนรู้อย่างนั้นก็ไม่เกรงกลัวเลยนะครับรีบทำการเริ่มขุดดิ่งพสุธาลงไปและไม่นานพวกเขาก็ได้มาเจอกับอุกกาบาตจริงๆทั้งสองคนก็รีบไปขโมยอุกกาบาตลูกนั้นมาพวกปีศาจจักจั่นที่รู้ตัวมันก็ได้ตามไล่ล่าและพอวิ่งหนีมาเรื่อยๆก็ได้เจอกับทุกคนที่ถูกจับตัวไว้เมเรลก็ได้ถูกนางพญาจับตัวไปแต่เคอเรตเจ้าหมาผู้ซื่อสัตย์ก็สามารถไปช่วยเจ้านายเอาไว้ได้นางพญาก็ได้ใช้พลังของอุกกาบาตในการขยายร่างกายของตัวเองให้ใหญ่ขึ้นจนตอนนี้เรียกได้ว่าตัวใหญ่เท่ากับเวบิกเลยก็ว่าได้ตอนแรกเคอเรตที่ได้เห็นก็รู้สึกกลัวเป็นอย่างมากแต่เมื่อเขานึกถึงคำพูดของแช็กกี้ว่าจงมีความกล้ามาอยู่ต่อหน้าความกลัวเคอเรตก็เลยกระโดดเข้าไปต่อสู้กับนางพญาแถมเขายังได้ใช้พลังของอุกกาบาตในการขยายร่างกายของตัวเองให้เป็นร่างยักษ์จนสามารถเข้าไปต่อสู้กับนางพญาได้แต่ด้วยความที่คอเลตนั้นไม่เป็นมวยก็เลยโดนกระหน่ำอยู่ฝ่ายเดียวอาซานวมแต่ถึงแม้จะเป็นหมาผู้อ่อนแอแต่เขาก็มีจิตใจที่ไม่ยอมแพ้เคอเลตก็ได้เข้าไปต่อสู้กับนางพญาอีกครั้งและรอบนี้เขาก็ได้ใช้มันสมองในการจัดการและสุดท้ายเคอเลตก็สามารถเอาชนะลงไปได้จากนั้นผู้ velma ก็ได้มาเปิดโปงคนร้ายว่าภายใต้หน้ากากจักจั่นนี่มันคือใครและที่แท้มันก็คือนายกเทศมนตรี velma ก็ได้บอกว่ายังมีเรื่องที่พีคไปกว่านั้นเพราะถ้ามันจบแบบนี้มันก็จะง่ายเกินไป โดยที่จริงแล้วนายกคนนี้เป็นเพียงแค่หุ่นยนต์ที่มีเจ้าแควกและเลอแควกเป็นผู้บงการ โดยที่มันทำไปทั้งหมดก็เพื่ออุกกาบาตสสารมืด หลังจากจบเรื่องนี้ทุกคนก็ได้มาปาร์ตี้กัน และนี่ถือเป็นปริศนาที่แปลกที่สุดที่พวกเขาเคยเจอมาแล้วก็ได้ และเรื่องราวของ Scooby-Doo ในตอนนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับใกล้ๆจบซีรีส์แล้วนะครับ กับการสปอย Scooby-Doo The Movie ทุกตอน ก็น่าจะแค่ตอน สอง ตอนเองมั้ง โดย Scooby-Doo featuring กับคอเลตจริงๆ ตอนนี้ผมก็เคยสปอยไว้นานมากแล้วนะครับ ช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงเพิ่งเริ่มเข้าวงการ เสียงผมยังเป็นเด็กกระโปรงอยู่เลยอะและผมก็ไม่ได้ตั้งใจทำด้วยคลิปนั้น ผมก็เลยอยากจะมาแก้ตัวในคลิปนี้นะครับ โดย Scooby-Doo and the Courage ออกฉายครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้คะแนนจากเว็บไซต์ ไอ เอ็ม ดี บี ไปที่ หกจุดสาม เต็ม สิบ คะแนน และเพื่อนๆล่ะครับให้กี่คะแนนกันดีก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีเด้อ